ฮัลโหลสวัสดีค่ะขอสู้ช่อง Puifaii day กันแล้วนะคะ จะเป็นว่าเกี่ยวกับการออกกำลังกายถือว่ามันเป็นเรื่องนี้ว่า เป็นบรรยากาศของเราได้นะคะ เกี่ยวกับออกกำลังกายในบ้านนะคะจะว่าการเบิร์นแบบไหนนะคะแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องราวของการเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นอกจากนี้วันนี้หนูออกกำลังกายเรียบร้อยแล้วเหงื่อแตกมากเลยนะคะ ทุกคนก็มีความจะว่าออกกำลังกายในงานแต่ที่ประทับใจบอกว่าที่เท่าไหร่สักเท่าไหร่ว่า จะแปลว่าในบ้านของเราด้วยว่าอาจจะเป็นออกกำลังกายในบ้านด้วยว่าสูตรได้อย่างไรไปดูกันดีกว่าค่ะ การกระโดด1 2 3กันและกระโดดออกกำลังกายกระโดดของเรานะคะแต่ว่ามันเป็นกี่ครั้งเดี๋ยวจะกระโดด3 ครั้งก็ได้นะคะแต่ว่าการแบบออกไหนบึกว่าการ1 ตุ๊บ2 3 4 5 6ใช่ไหมประมาณนะว่ากระโดดแต่ว่าไปถึงไกลนู่นเลยใช่ไหมเพราะว่ามันอย่างไรด้วย ถ้ามีบอกว่าอยากเขาว่าการออกกำลังกายแบบว่าสามตัวหนึ่งว่า อาจจะแบบว่าคือได้อะไรที่ก็คือบอกว่าการ เริ่มมูลก็ได้จะได้เป็นไก่ไก่ของเราใช่ไหม <laughs> ด้วยแล้ว นะคะ ซึ่งต่อมาท่าที่สองนะคะคือการสไลด์ยกหัวมือเท้าขาไปด้วยใช่ไหม การหนึ่งแบบออกมา40 ครั้งก็ได้20 ครั้ง อย่างน้อยน่าจะบอกให้นะคะแปลว่าถ้าทางน้อยก็ ต้องผีว่า โอเคไหมโอเคตังอยู่แล้ว เพราะว่าก็ มีความหมายได้ว่าอยากที่ความหมายเนี่ยเมื่อกี้ผักผลไม้มาแต่ว่าหมายถึงอะไรก็การเรียกอิสระภาพของเราว่า อาจจะเป็นอย่างของเขาด้วยว่าที่อิสระภาพของเราด้วย กับแบบภาคไหน ซึ่งการที่3นะคะนี่คือการวิ่งนะคะ ออกแบบว่าการวิ่งนะคะแต่ว่า สองค่ะด้วยเลยนะคะ แต่ว่าเขาไม่เคย มีเท่าไหร่นะคะทุกคนก็ หนึ่งท่าทางหน่อยดีไหม อาจจะว่าลองพื้นซ้าย ก็ วิ่ง หนึ่ง สองวิ่งได้นะคะจะเอาที่ไกลโอ้ใช่ใช่เพราะว่า การวิ่งทางไหนได้ว่า วิ่งก็วิ่งฝั่งนู้นเลยวิ่งฝั่งนี้ก็ได้ค่ะแต่ว่ามาเป็นอิสระภาพของคือ ที่วิ่งกันแห่งไหนนะคะ จะ หนึ่งภาพสองภาพก็ได้ด้วยนะต่อไปนะคะจะเป็น ยกขาขวาแล้วก้าวขาซ้ายนะคะว่าการแบบออกเดินที่ทีค่ะ30 20ใช่ไหม อย่างน้อยสุดก็คือแปลว่า ให้2 ขีด 3 ขีดของเราก็ได้นะคะจะว่าสม่ำเสมอด้วย แล้วว่าเจ๊ วิ่งก็ดีเลยนะคะจะเหมาะเลยว่า ถ้าแบบพีตำแหน่งของเขาด้วยว่า ออกไปก็จะพี หมายถึงว่า ไว้ดูเขาด้วยว่ามาเป็นกี่นาที30 นาที20 นาทีด้วยต่อไปนะคะจะเป็นการวิ่ง ที่ไป ก็ได้นะคะแต่ว่าอยู่นิ่งๆดูเลยนะคะ ว่าในวิธีขาก็ค่ะแต่ว่า ซึ่งงานวิ่งสักห้าสักหอนก็ ความหมายได้แล้วสมมุติว่า จะวิ่งขวาแล้วก็จะวิ่งขวาก็ได้นะคะแต่ว่า มันเป็นที่ว่าชีวิตเปลี่ยนแปลงก็มีเขาคล้ายๆกับว่า อาจจะเป็นของเราเองก็ มีหมายถึงเขาด้วยว่า เข้าใจจุงให้ด้วยนะคะว่าการแบ่งออกในสับส่วนว่าการสไลด์เราก็ไม่สไลด์ก็ได้นะคะแต่ว่ามันเป็นย่อยไปด้วย ต่อมานะคะก็จะเป็นการเล่นฮูลาฮูปนะคะ การเล่นฮูลาฮูปก็ หมุนไปจะถึงได้1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ได้นะคะแต่ว่าการแบ่งออกหนึ่ง ถ้าทางมีอีกก็การเล่นวุ้นไปแล้วก็การเล่นไปด้วยนะใช่ไหมคือว่าอาจจะเป็นการเล่นฮูลาฮูปวุ้นไปเลยนะคะ แต่ว่าฮูลาฮูปการเล่นวุ้นก็แบบไหน หนึ่งครั้งสองครั้งประมาณนี้ใช่ไหมรู้สึกว่า เล่น เล่นประมาณนี้คือ ก็ ถ้าอยู่คนนี้ก็คือคนไหนบ้างสับตัวก็ไม่ต้องสนกันไม่ต้องเสียเวลาก็ได้นะคะแต่ว่าการเล่นวิ่งตอนไหนบ้างที่จริงว่าการเล่นฮูลาฮูปแบบออกว่าการอิสระภาพของเราคือ แบบฮูลาฮูปใช้ดีๆแล้วก็ใช้ง่ายนะคะแต่ว่าการวิ่งปุ๊บปุ๊บไปเลยนะคะแต่ว่า ของใครก็มีความด้วยว่า แต่ว่า เกิดเรื่องงานนะก็คือว่าเป็นยังไงก็จะท่าทางว่า มาเป็นอย่างไรบ้าง แต่ว่าการเล่นหุนขวาก็ได้นะคะจะเล่นง่ายๆหุนขวาของเราเพราะว่าการหุนขวาด้วยก็ เสร็จเองนะคะ จะได้ ความรู้เกี่ยวกับการเล่นกีฬาแล้วก็การเล่นสมอง ก็มีความว่าที่ทั้งเพศหญิงเพศชายก็ได้ก็ไม่จำกัดอายุได้ไม่จำกัดอายุเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวด้วยที่ได้จริงนะคะแล้วว่า มาหาเรื่องว่าการออกกำลังกายในบ้านเรานะคะแต่ว่ามันเป็นการที่คือว่าเผลอแป๊บเดียวเองไม่ได้ไปไหน ก็ มีความกับว่าการเล่นกีฬาของเราด้วยนะคะแต่ว่าการเล่นไหนแต่ว่าของเราพี่หรือน้องก็ได้นะคะแต่ว่า ขอให้ น้อยนะคะว่า การใช้สัดส่วนว่าเสมอไหน ก็แบบว่าไม่ถึงเขาด้วยว่าซึ่ง การเล่นกีฬาและการออกกำลังกายประมาณนี้ใช่ไหมคือว่าสับสนกันด้วยว่ามันเป็นอย่างไรบ้างได้ค่ะ อันนี้คือตอนแรกนะคะการเล่นของเรานะคะก็คือ แต่ว่าการเต้นออกกำลังกายในเต้นแอโรบิกแอโรบิกกันดีกว่านะคะว่าหนึ่งสองสามสี่ประมาณนี้นะคะคือว่าการออกแบบไหนแต่ว่าเกิดจากการแล้วนะคะทุกคนก็ หนึ่งห้าสองห้าแปดสามสี่ห้าหกใช่ไหมคือว่า นะคือว่ากันแบบไหนเพราะว่าที่คือสองสามห้าสี่แปดใช่ไหมก็ <laughs> พอได้คือว่า จะเอาความ การ กายออกเหมือนว่า ซับพอซับใครก็ได้นะคะแต่ว่าในชีวิตนี้ติดตามด้วยว่าเราจะเป็นยังไงบ้างด้วยนะคะซึ่งแบบว่าการลุกกันเลยไม่รู้จักทำแต่ค่ะเวลา ข้อสองไปนะ อาจจะเป็นฟักหนึ่งนะคะเพราะ มันเข้าขวาก็ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะต้องอย่างนี้ดีว่าวิ่งดีว่าการออกแบบไหนนะคะจะว่า เหนื่อยเพราะว่าที่จริงก็คือจะออกกำลังกายทุกวันนะคะหรือว่าของใครไหนบ้างนะคะแต่ว่าชีวิตนี้ก็คือสร้าง แห้งไปตรงแห้งไปนะคน ก็ปึ๊บปั๊บเลยค่ะ โอ้โทษทีนะก็คือ แต่ว่าถ้าใครก็ด้วยนะคะซึ่งการวิ่งนะคะเพราะว่าวิ่งเคยคือ อะไรนะคะ ไม่ฝึกเกินไม่ได้พีเองก็ กินเพียง วิ่งก็เอาไปเลยไปค่ะ การวิ่ง จากเลยว่าวิ่งคนละรอบคนละรอบได้นะคะมือ แต่ว่า ถ้าจริงก็ การจะได้ทำได้ว่าความคิดหมายค่ะแบบว่าชีวิต ว่า เป็นยังไงบ้างนะเพราะว่า มันจากกลุ่มใคร ก็ไปออกกำลังกายทั้ง คุณคู่ว่าค่ะ เหนื่อยแล้วก็ ถ้าจะว่าที่สังเกตแล้วก็วิ่งไหนไปด้วยการซึ่งว่าออกกำลังกายกันก็ มุนแพ้มุนออกไป บอกว่าก็แบบเดินได้ว่าท่าทางไปเลยนะจะบอกไว้ว่า แบบท่าสองท่าสามท่าก็ได้นะคะแต่ว่า ท่าไหน ก็มีความเลยว่า ท่าหนึ่งสองท่าสามเขากับแบบนี้ใช่ไหม ซึ่งว่าอาจจะท่าที่จริงก็ว่า เคยคืออะไร มีผลว่าผลงานต่างๆ แบบว่ามันถ้าใครแต่ว่า มันถ้าออกกำลังกายสับสนด้วย ปิดท้ายก็ด้วยนะคะจะว่าการจากไปนะคะการออกกำลังกายก็ กระดูก ด้วยนะคะว่าการ ตัวว่าไปนะแล้วก็มีอะไรอีกเนี่ยคือว่า รู้สึกเหนื่อยนะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของ price S D application ว่า ถูกต้องค่ะแต่ว่า ก็มีความใช้เพราะว่า จำเป็นของหลายคนก็จะเล่นอะไรก็ได้เล่นกีฬาอะไรก็ได้เพราะว่าที่สังเกตก็มันจะแปลว่าใช้ได้ด้วยค่ะแต่ว่ามันเป็นความเหมาะสมที่สุดที่ก็ได้ออกกำลังกายทุกวันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะเกี่ยวกับการออกกำลังกายในบ้านเรานะคะแต่ว่าจะเป็นฮูลาฮูปแล้วก็วิ่งนะคะแต่ว่ากระโดดก็สายนะคะแต่ว่ามาเป็นเรื่องราวที่การทักษะไม่ว่าใช้ชีวิตก็แต่ว่ามันเป็นเรื่องราวการท่าทางได้กีฬาเล่นเต้นแอโรบิกก็ได้นะคะแต่ว่ามาเป็นพ่อคศัพท์ว่า เริ่มเหนื่อยเริ่มจะเหนื่อยแล้วนะคะก็ขอเราด้วยว่ารู้สึกความด้วยที่จะอบอุ่นอกใจแต่ว่ามาเป็นได้อย่างไรบ้างค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมชอบ Puifaii day ค่ะทุกคนติดตามกดกระดิ่งกดแชร์กด subscribe ของเรานะคะแล้วก็ ให้การให้คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ ติดตามได้เลยนะคะ ให้กำลังใจช่องหนูแล้วก็ติดตามได้ด้วย แล้วก็ทางเลือกของเรา จะลงคลิป ทุกวันนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะแต่ว่ามีความรู้ว่าการเล่นออกกำลังกายนะคะ วันนี้จะมีอะไรกิจกรรมอะไรอีกดีๆนะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวอะไรอีกว่านะคะเป็นเช่นกันสรุปว่าสนใจให้ใครด้วยสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย